สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมมาในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่อัปเดตจากเดิมนะครับ เรื่องราวของเจดอนซานโชเนี่ยถ้าเราติดตามช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนะครับ ก็จะใช้คำว่าเจรจาขั้นสุดท้ายนะครับ แต่ในค่ำคืนนี้นะครับมีรายละเอียดเชิงลึกในช่วงเช้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับว่านอกจากจะจ่ายเงินงวดแรกในราคา 63 ล้านปอนด์แล้วนะครับ ตามสเต็ปที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเรื่องของสัญญา 5 ปี แล้วก็มูลค่าค่าเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวมาเจาะข่าวกันซานโชนี่ละเอียดยิบผมบอกได้เลยนะ แล้วก็เรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสครับกับการย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานไม่ต้องจ่ายเงินอะไรแล้วครับ จ่ายค่าเหนื่อยอย่างเดียวพอนะครับ การจ่ายค่าเหนื่อยมีเหตุผลเหมือนกันนะว่าต้องจ่ายก้อนเต็มก่อน แล้วก็ทยอยลดลงไปนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วง 6 โมงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับเป็นประเด็นของเจดอนซานโชแบบเต็ม max เลยนะครับ ก็อย่างจากเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้นำเสนอข่าวว่าเงินก้อนแรกนะครับ จะจ่ายในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ได้เจดอนซานโชหรือไม่ก็อาจจะติดไปสัปดาห์หน้านิดนึงนะครับก็เงินก้อนแรกจะจ่ายเงินในราคา 63 ล้านปอนด์ผมนำเสนอข่าวไปช่วงสรุปข่าวการย้ายทีมไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นการย้ายของซานโช มีรายละเอียดมากมาย ผมเริ่มต้นจากเงินทั้งหมดก่อนนะครับ คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยขายซานโชให้ดอร์ทมุนด์ในราคาแค่ 10 ล้านปอนด์ จนถึงเวลานี้นะครับซานโชถูกขายในราคา 120 ล้านปอนด์แล้วครับ 120 ล้านยูโรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยข้อตกลงล่าสุดนะครับ Manchester United จะผ่อนจ่าย 3 งวด 63 ล้านปอนด์ก่อนแล้วก็ไล่ไปนะครับ จนกระทั่ง ครบตามจำนวนเงินนะครับ ทีนี้รายละเอียดเมื่อคืนที่ทั้งสองสโมสรได้เจรจาขั้นสุดท้ายหรือขั้นสูงนะครับ ปรากฏว่าได้คำตอบดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เงินเต็มของซานโชคือ 120 ล้านยูโรนะครับ ข้อที่ 2 สัญญาที่ซานโชได้จะได้สัญญา 5 ปีครับ ข้อที่ 3 ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ของซานโชคือ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ก็คือการเปิดเผยรายละเอียดล่าสุดนะครับที่ได้มีการเจรจาเมื่อคืนนะครับ ฉะนั้นดีลของซานโชนะครับแฮปปี้ทุกฝ่ายสำหรับ Manchester United และดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ไม่สนหรอกว่าเขาจะ ได้เงินช้าเร็วแต่ยังไงเขาก็ได้เงินนะครับซานโชเนี่ยเซ็นสัญญา 5 ปีกับแมนยูเนี่ยรับ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย คือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น4 ปี 4 ปีในสัญญาเต็มแต่ไอ้พ่วงอ่ะเลยนับเป็น 5 พอเข้าใจความหมายนะครับสัญญา 5 ปีก็คือมันรวมของการพ่วงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็คือบทสรุปแล้วก็เบอร์เสื้อนี่ก็ fix ให้แล้วนะครับว่าซานโชจะสวมเสื้อหมายเลข 7 ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจผมเชื่อว่านะเงินที่ได้จากการขายเสื้อของซานโชเนี่ย มากกว่า ท้ายสุดจะมากกว่านี้อีกนะครับมากกว่าเงินที่จ่ายไปให้กับซานโชนะครับเสื้อหมายเลข 7 ของอเล็กซิสซานเชสก็จบด้วยประการและเช่นนี้นะครับรวมถึงดีลของอเล็กซิสซานเชสก็เช่นกันนะครับก็จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบไม่มีค่าตัวอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอินเตอร์มิลานจะผ่อนจ่ายค่าตัวให้ไม่ใช่ค่าตัว ค่าเหนื่อยให้ตามที่อเล็กซิสต้องการประมาณ 390,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เฉพาะในปีแรกนะครับก็เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดให้เรื่องราวของอเล็กซิสนะครับทีนี้กลับมาสู่ประเด็นของซานโชบ้างเมื่อกี้ผมพูดถึงรายละเอียดของสัญญาไปหมดแล้วนะครับ แหล่งข่าวในอังกฤษระบุเมื่อช่วงเช้าว่าตื่นเต้น โดยเฉพาะเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็หลังจากที่แฟนๆเนี่ยทราบข่าวดีว่าการเจรจาล่าสุดเนี่ยเอสเนี่ยยอมจ่ายเงิน63ล้านปอนด์โอเคเนี่ยเป็นเรื่องที่ happy ละ 2 ซานโช5ปีนะสัญญา 3 รับค่าเหนื่อย 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 4 สวมเสื้อเบอร์ 7 4 ข้อเนี้ย บรรดาแฟนๆในเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ มีความหวังอะรวมถึงแฟนแมนยูทั่วโลกนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นการย้ายทีมที่น่าตื่นเต้นมากในช่วงของสัปดาห์นี้ของเจดอนซานโชนะครับก็ซานโชอยู่ในระหว่างการกลับมาซ้อมให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ละเราจะเห็นภาพการซ้อมกับจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ที่เราเห็นกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้พูดถึงสถิติใหม่กับการที่ Manchester United ทุ่มเงินซื้อซานโชในครั้งนี้มีผลอย่างไรกับสโมสรผมพูดหมดเลยนะ Manchester United นะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกผมย้ำนะครับว่า ไม่กระทบต่อโครงสร้างทางการเงินของแมนยูเลย ผมบอกไปเลยนะครับว่าโครงสร้างทางการเงินของ Manchester United แข็งแกร่งมากยิ่งในฤดูกาลนี้นะครับถ้าได้ซานโชมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ค่าขายเสื้อ ได้รายได้จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยแมนยูเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฉะนั้น มันมีแต่รับกับรับเสียไปเฉพาะค่าตัวของซานโชนะครับมุมมองเนี่ยพูดแน่นอนครับซานโชเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีศักยภาพที่ชัดเจนที่จะพา Manchester United เนี่ยเหมือนกับว่า ไปอีกระดับหนึ่งได้อะนี่แหละคือความเชื่อที่เซ็นมานะครับโอเลกุนนาร์โซชา นี่มีประเด็นด้วยว่า ดูเหมือนว่าทีมเนี่ยถ้าได้ซานโชจริงนะครับจะเป็น3ประสานแนวรุกที่แข็งแกร่ง โซชามองไว้ว่า เนี่ย มาเซียล แรดฟอร์ดแล้วก็ซานโช มาเซียล แรดฟอร์ด ซานโช น่าจะเป็นการประสานงานที่น่ากลัวที่สุด ของนักเตะดาวรุ่งในยุคนี้นะครับก็ถ้าไปนับของสามประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยซานโช อองโตนี่มาเซียลแล้วก็แรดฟอร์ดน่าจับตามองสำหรับเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมไม่คิดกินวูดนะ เมื่อกี้โซชาไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ปรัชญาของ Manchester United ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่า Manchester United จะเน้นเกมรุกเหมือนกับในยุคของเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันน่ะ ที่บอกว่ายังไงเราก็โจมตีนะครับ พูดถึงทางฝั่งโซชาพูดถึงนี้ไปแล้วเนาะเอาประเด็นไหนอีกเนี่ยที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับเส้นตายการย้ายทีมนะครับก่อน10 สิงหาแน่นอนการเจรจาสมบูรณ์แบบนะครับถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่รวดเร็วมากของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับก็ โอเคชื่นชมนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับเป็นแหล่งข่าวที่ใกล้ชิด แล้วก็ กำลังเร่งดำเนินการให้ดีลนี้จบลงไปนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของซานโชนะครับบทวิเคราะห์มีมากนะครับสามประสานแนวรุกผมยุคใหม่ของแมนยูผมพูดแล้วเนาะความเห็นของอูเลกุน่าโซชาผมก็พูดแล้วนะครับแล้วก็สุดท้าย เต็ม120ล้านยูโรอะนะครับก็พูดไปแล้วนะครับว่าทางฝั่งดอร์ทมุนด์ก็ happy แมนยูก็ happy ฉะนั้นสัปดาห์นี้ครับเป็นการจบดีลของซานโชขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับ Manchester United เลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพครับวันนี้เช้าวันนี้เนี่ยเรื่องราวของวิลเฟรดซาฮากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนะครับเชลซีกลับมามีประเด็นกับวิลเฟรดซาฮาอีกแล้วครับ คือวิลเฟรดซาฮาเนี่ยต้องค่าตัวประมาณ70ล้านปอนด์นะครับซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยกลายเป็นสโมสรเชลซีสนใจนะครับก่อนหน้านี้แมนยูมีค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 25% นะครับก็จะได้เงินฟรีๆอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เนี่ยเชลซีมาในรูปแบบนี้ เหมือนกับ Manchester United เนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเชลซีมาเนี่ยเขาจะลงตลาดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องฟังหูไว้หูเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ของซานโชที่จะปิดดีลนะครับฉะนั้นดีลของวิลเฟรดซาฮาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องราวต่อไปมากกว่านะครับว่าจะยังไงดีนะครับกับวิลเฟรดซาฮานะครับแต่ที่แน่ๆเขาจะต้องย้ายทีมในราคาประมาณ70ล้านปอนด์อย่างน้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันนะครับวันนี้นะครับเมสันกรีนวูดเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับก็ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับเมสันกรีนวูดนี่ก็ได้รับการโหวตนะครับ 46% นะครับก็ถือว่าผลงานของเมสันกรีนวูดนี่ยอดเยี่ยมมากสำหรับตัวเขาเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเมสันกรีนวูดด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความพร้อมล่าสุดนะครับตอนแรกผมจะเอาเป็นประเด็นสุดท้ายเนาะก็เราจะเห็นภาพบรรยากาศนะครับนักเตะของสโมสร Manchester United เนี่ย ซ้อมอยู่ในโรงยิมบ้างสนามข้างนอกบ้างนะครับก็บรรดาซูเปอร์สตาร์หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส อองโตนี่มาเซียลนะครับก็ถ่ายรูป DKR ก็เหมือนกันนะครับเราจะเห็นแล้วนะครับที่สนามเล่นในรูปแบบตะกร้อนะครับก็ แมนยูได้เปรียบนำอยู่ 5-0 นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะด้วยคือน่าจะชนะแหละแต่ว่าจะชนะด้วยสกอร์ที่มากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับแล้วก็ความพร้อมล่าสุดนะครับที่ผมตามข่าวให้ดูครับ เรามาต่อกันที่ความพร้อมล่าสุดนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับในเกมยูโรปาลีกที่ Manchester United เนี่ยจะเจอกับสโมสร LASK นะครับซึ่ง ดูเลยนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นโรเมโรนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นเมงกี้กับฟอร์ซูเมนซ่านะครับแบ็กขวาเป็นดัลโลแบ็กซ้ายเป็นอิทาเรียสนะครับคู่กลางนะครับเป็นแอนเดสเปเรล่านะครับจับคู่กับแม็กโทมิเน่นะครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นแดเนียลเจมส์นะครับเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็ฮวนมาต้านะครับหน้าเป้าเป็นอิกาโลนะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นไปตามภาพนะครับผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร LASK นะครับพูดสั้นๆประมาณนี้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่านะครับ Manchester United นะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะ LASK ได้3-0นะครับก็2นัดรวมกันก็8ลูกครับแมนยูคงไม่แพ้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือความพร้อมล่าสุดสำหรับเกมยูโรปาลีกของแมนยูในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับผมไม่แน่ใจเวลาเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมเวลามาว่าแข่งกี่โมงนะครับ ทีนี้ความพร้อมล่าสุดไปแล้วนะครับเมสันกรีนวูดวิเฟสาหาไปแล้วทีนี้ มาพูดถึงประเด็นการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังบ้างโอ้โหน่าตื่นเต้นมากครับก็หลังจากนี้นะครับสัปดาห์แห่งการปิดดีลซานโชเนี่ยผ่านไปนะครับก็จะเข้าสู่การเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆนะครับสโมสร Manchester United นะครับก็ตกเป็นข่าวนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับคูลิบารีในราคา 81 ล้านปอนด์และนาธานอาเก้ในราคา 41 ล้านปอนด์ด้วยเช่นกันนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย ยื่นข้อเสนอนะครับ 41 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับอาเก้ ตอนแรกอ่ะดีลอ่ะเกือบจะจบแล้วนะครับกลายเป็นสโมสรเชลซีนะครับยื่นเข้ามากลางคัน และในวันนี้นะครับ Manchester United หลังจากปิดดีลซานโชก็ตกเป็นข่าวว่าจะยื่นดีลนาธานอาเก้ด้วยเช่นกันเราจะได้สังเกตเห็นว่าตอนจบเกมเนี่ยโซชาได้พูดกับอาเก้ไปนะครับก็คราวนี้แหละอาเก้จะเลือกสโมสรไหนล่ะระหว่าง แมนซิตี้แมนยูแล้วก็เชลซีนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้ยื่นไม่ได้มีในข่าวนี้นะครับ ส่วนในดีลของคูลิบารี่ก็เช่นกันนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะได้ตัวคูลิบารี่เหมือนกันแต่ว่า ในราคา 81 ล้านปอนด์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับในตอนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นข่าวกับคูลิบารี่ด้วยเช่นกันฉะนั้นสนุกครับกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเมื่อวานนี้มิลานชากิเนียเนี่ยแมนยูก็สนใจนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะได้ใครนะครับ3คนนี้ถ้าแมนยูได้ทั้ง3คนสมมุตินะครับโอ้โหลุ้นแชมป์ได้เลยผมเชื่อว่าจะเป็นกองหลังที่ปึ๊กมากสำหรับในฤดูกาลนี้แต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คงไม่ยอมง่ายๆแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เสื้อแข่งนะครับเสื้อแข่งในฤดูกาลหน้านะครับก็ออกมาในท้องตลาดนะครับก็ดูกันเนาะว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีขายที่ช็อปนั่นแหละนะครับก็เอาสั้นๆตามนี้นะครับสำหรับเสื้อแข่งใหม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด DKR กันนะครับก็แคสเปอร์ชไมเคิล กลายเป็นคนที่มีบทบาทเนาะว่า คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่า DKR เนี่ยดีจริงนะครับแต่วันนี้นะครับแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับสโมสร Manchester United เนี่ยมีผู้รักษาประตูฝีมือดีอยู่แล้ว DKR เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับดีนเฮนเดอร์สันก็เช่นกันนะครับรวมถึงโรเมโรด้วยเช่นกันนะครับแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับผู้รักษาประตูของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขออภัยเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ผมจะพูดเป็นแมนซิตี้ซะแล้วนะครับก็พูดชัดเจนนะครับว่า DKR เนี่ยจะต้องเป็นมือหนึ่งของแมนยูต่อไปนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาส่วนดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยรอเติบโตขึ้นมานะครับส่วนแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยจะมาอยู่กับแมนยูไหมน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับก็เอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของดาบิด DKR กันนะครับโดนสื่อต่างประเทศโจมตีเยอะเหมือนกันในวันนี้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่มันต้องมีความรับผิดชอบเนาะแต่ในทางกลับกันเนี่ย ในสื่อต่างประเทศมองไว้นะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่ตัวของ DKR ต้องย้ายทีมและการย้ายทีมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีของทุกฝ่ายก็ได้ในซัมเมอร์นี้นะครับคือมันเป็นบทวิเคราะห์ของนักข่าวเนาะซึ่งโซชาเองคงไม่เห็นด้วยหรอกเพราะว่าตัวของ DKR เนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปแล้วก็ผลงานของ DKR เนี่ยมีพลาดบ้างแต่ก็ไม่ใช่พลาดทั้งหมดเขาก็มีลูกเซฟที่เป็นระดับโลกเหมือนกันนะครับฉะนั้น โซชาจะไม่เปลี่ยนแปลง DKR แน่นอนนะครับผมก็ยืนยันตามข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับวันนี้มาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ได้ลงในนิตยสาร Vogue นะครับนิตยสาร Vogue นี่ก็เป็นนิตยสารของคนดังอะนะครับที่เขามองว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยมีความดีเนาะในการที่ช่วยเหลือคนในสหราชอาณาจักรอะนะครับในการที่จะช่วยเหลือคนที่ไม่มีอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ทำมานะทำมาอย่างต่อเนื่องจนโบริสจอนสันน่ะ ต้องยอมอ่ะเพราะว่าแรดฟอร์ดมาบริจาคอาหารให้รัฐบาลไม่ช่วยเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้ได้มี การขึ้นนิตยสารโวกนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องจากนิตยสารโวกด้วยว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนะครับก็สั้นๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลอาร์เตต้านะครับมิเคลอาร์เตต้าในวันนี้เนี่ยก็ ข่าวล่าสุดนะอาร์เซนอลเนี่ยได้ทาบทามอีวาน ลาเคจิชซึ่งเคยเป็นเป้าหมายของ Manchester United มาร่วมทีมครับ สโมสรบาร์เซโลนายืนยันนะครับว่าจะขายลาคิจิชออกไปนะครับซึ่งได้มีการติดต่อกับอาร์เซนอลแบบชัดเจนไปแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลต้องการดึงลาคิจิชมาร่วมทีมจริงนะครับลาคิจิชเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในเป้าหมายของ Manchester United แต่ว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยไม่ต้องการนักเตะที่อายุเยอะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งดูแล้วนะครับน่าจะลงเอยกับอาร์เซนอลได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราอูล จิมิเนสกันนะครับผมได้ออกมายืนยันตามข่าวชัดเจนแล้วนะครับว่า Manchester United นะครับจะไม่เซ็นสัญญากับราอูล จิมิเนสทีนี้เนี่ยประเด็นของข่าวในเช้าวันนี้เนี่ยพูดถึงอาร์เซนอลเลยนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยได้ทำการติดต่อราอูล จิมิเนสนะครับในราคาประมาณ72ล้านปอนด์นี่แหละครับคือตอนนี้อาร์เซนอลเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่จะเสริมทัพชุดใหญ่เลยนะครับก็มีโอกาสจะได้ราอูล จิมิเนสไหมนักเตะวัย 29 ปีกับเงิน 72 ล้านปอนด์เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพราะว่าแมนยูไม่ยื่นนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของอเล็กซิส ซานเชสไปเลยนะครับก็เรื่องราวของอเล็กซิส ซานเชสนะครับก็จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าตัวอะไรนะครับทีนี้ประเด็นการไปอยู่กับอินเตอร์มิลานของอเล็กซิสเนี่ยอินเตอร์มิลานต้องรับภาระนะครับในการจ่ายเงิน 390,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาปีแรก ให้กับอเล็กซิสก่อน นี่คือเรื่องราวสำคัญเลยนะครับ สัญญาของอเล็กซิสกับอินเตอร์มิลานมี3ปีปีแรกรับ 390,000 หลังจากนั้นก็จะจ่ายปีละประมาณ7ล้านยูโรต่อปีนะครับก็จะลดลงเลยแหละนะครับก็เป็นที่มาที่ไปของความสำเร็จในดีลของอเล็กซิส ซานเชสนะครับฉะนั้นเสื้อเบอร์ 7 ก็จะเป็นของซานโชแน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ในช่วงเช้าวันนี้นะครับจัดเต็มจริงๆนะครับหมดแล้วนะครับข่าวใหม่ในเช้าวันนี้ของ Manchester United ทั้งหมดนะครับก็รวบรวมให้ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ